นี่ค่ะ ว้ายไม่รู้มาจากไหน มาส่องชวนชมค่ะ เอ้ย ตอนนี้ตอนเช้าก็เลยแอบมาส่องชวนชมดู ทำไมตัวโตไวๆเนี่ยค่ะ ใบหายหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูศัตรูพืชเนี่ยค่ะ ถ้าตัวไหนที่เขาไม่กินนะคะ ดอกก็จะสวย กลิ่น นะคะ ออกเป็นสีชมพู เจอแล้วค่ะว่ามีตัวอะไรมากินนะคะ ตัวนี้ไม่มี ออกยอดแทงยอดใหม่นะคะ โอ้โห ตอนเช้าๆค่ะ ก็เลยออกมาดู ลงมาดูซิว่าเขา ใบเขาทำไมเขาไม่เกิด ต้นใหญ่นะคะ ค่ะ กำไม่รอบเลยนะคะ โอ้โห ถึงว่าไม่ออกใบทีไรก็หายโขนหายไปทุกทีเลยค่ะ นี่ ไม่กล้าทำอะไรเขาสิคะกลัว กลัวค่ะนะน่ากลัวมากอ้าวอยากกินก็กินไปตอนนี้กินไป แต่ว่าเดี๋ยวตอนสายๆสักหน่อยนะ จะเอา น้ำควันไฟมาไล่นะ เพิ่งเจอนี่เอง แต่ว่าตอนนั้นก็เห็นเหมือนกันค่ะเห็นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ใบหายใบโขนหายไปหมดแล้วก็ไม่เจออีกเลยนะคะ ตอนแรกก็กัดกินเชื้อเพลินเลยพอได้ยินเสียงคนพูดหน่อยหยุดกินเลยนี่ ปกติดอกก็จะเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ น่าจะกินดอกด้วยหรือเปล่า นี่ค่ะดอกสวยๆ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เนี่ยค่ะ กินหมดเลยค่ะแล้วก็เพิ่งจะออกยอดนะคะ เพิ่งจะออกเพิ่งจะแตกยอดขึ้นมาใหม่ ไหนนะคุณแม่เห็นอยู่สองตัว นี่ค่ะนี่ค่ะต้นใหญ่เลยนะคะนี่กระถาง ว่าจะเปลี่ยนกระถางนะคะแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ตรงนี้จะมีอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ค่ะกระถางใหญ่เลยตรงนี้มีคนทำกระถางแตกค่ะ รถ เหยียบกระถางอันนี้ใหญ่มากนะคะคุณแม่ยังไม่ได้ ซื้อกระถางมาเปลี่ยน อันนี้งามมากค่ะแล้วก็อันนี้ก็กระถางเก่าค่ะงาม ส่วนมากไม่มีใบเลยค่ะเขาจะกินหมด อยู่ไหนนะเห็นอยู่ตะกี้นี่สองตัว ว้าว อยู่ใกล้ตัวเองเลย ตัวน่ากลัวมากเองศัตรูพืชของเรา แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะ นี่ตัวหนึ่ง นี่ค่ะ ว้าว น่ากลัวค่ะ นี่ค่ะ อ๋อนี่เขาน่าจะเข้าฝักเขาน่าจะเป็น ดักแด้นะคะ แปลกใจมากเลยตอนนั้นที่มาดูทำไมไม่เห็นเขาอะนะ เมื่อวานนี้เองค่ะเมื่อวานวันก่อนเองที่คุณแม่ที่ฉีดให้น้องนาน่าฉีดผักอะนะคะ ก็เอามาฉีดพ่นพ่นพ่นไปหมดแต่มองไม่เห็นเขาค่ะ มองไม่เห็นตัวนี้เลย นี่ค่ะเขาน่าจะกินอิ่มแล้วค่ะนะ สองตัวนี้ตัวเล็กค่ะตัวเล็ก แต่คุณแม่มีไก่นะคะไก่เยอะเดี๋ยวไก่เขาเห็นตรงนี้อยู่ตรงถนนเดี๋ยวไก่เขาก็มากินค่ะ คิดว่านะอุ้ยทำไงดี จับทิ้งก็ไม่ได้ค่ะกลัว สีเขียวค่ะ นี่มีตัวเล็กด้วยนะคะเห็นตัวเล็กละ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่เนี่ยตรงไหนตัวเล็กตะกี้เห็นตัวเล็ก มีตัวเล็กตัวหนึ่งค่ะ หาไม่เอ้ยจุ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 ย โอ้ย เดี๋ยวเจอตัวนี้ ตะกี้เห็นตัวเล็กค่ะตัวเล็กอยู่ไหนไม่รู้ เข้าใกล้ไม่ได้ด้วยค่ะกลัว อ๋อนี่ไงคะตัวเล็ก โอ้โหใกล้กันด้วย ถ่ายยังไงดี เนี่ยค่ะตัวเล็กนิดเดียวค่ะนิดเดียวเอง อย่าไอ ลิลลี่มารวยยิ่งกลัวอยู่ยิ่งตกใจอยู่ ตกใจอยู่สายฟ้ามาสะกิด สายฟ้ามาสะกิดทำไมยิ่งตกใจอยู่ยิ่งตกใจหนอนอยู่อุ๊ย สายฟ้า อย่านะ โอ้จริงๆแล้วถ้าดูดีๆนะคะดูตอนคืนเนี่ยก็คงจะมีหลายตัวอยู่ค่ะแต่ตัวนี้น่ะ <laughs> ไม่กระดุกกระดิกด้วยค่ะ1 2 3 4ตัวค่ะ อยู่ไหนไม่รู้ โอ้ยทำไงดี ตัวนี้หยุดกินหรือยัง อันนี้ค่ะ ปล่อยให้เขากินนะคะ ดู3ตัวนั้นปล่อยให้ตัวนี้กิน กินแล้วค่ะ กินแล้วใบนี้หมดแล้วค่ะ ใบนี้หมดแล้ว นี่ตัวใหญ่ด้วยค่ะ ไอ้ต้นนี้ไม่ได้ เพราะว่าบางทีก็อาจจะมีตัวเล็กด้วย ไม่น่าค่ะ ดอกก็ยังแหว่งเลยนะคะ จะเขี่ยก็กลัวเขาค่ะ ไม่กล้าเขี่ย ใช้ไฟส่องอะค่ะ นี่เลยค่ะ มองแล้วจะไม่เห็นเลยนะคะ ถ้าไม่ไปดูใกล้ๆ แล้วตอน สายสักหน่อยนะคะเนาะ คุณแม่จะ ให้ใครเอาน้ำควันไฟมาฉีดให้ แล้วตอนเย็นเดี๋ยวคุณแม่จะมาถ่ายอีกทีว่ามันจะมีหรือเปล่า มันจะเหลือหรือเปล่า ต้นนี้ไม่มีหนอนนะคะ ก็ ใบก็กำลังเกิด มีแต่กิ่งก้านเลย สูงนะคะ ว้าว ขอดูอีกที กำลังกิน เขาน่าจะกินตอนเช้าๆเนาะ สบายอารมณ์เลยค่ะ ดูเขาทำ ดูเขาทำ ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและก็ให้กำลังใจนะคะ